ครับสวัสดีครับ ครับผมชื่อธัชชัยสุมิตรนะครับเป็น อนุกรรมการ TABEE ครับ วันนี้จะขออนุญาตพูดในเรื่องของ Sustainable and Competitive TABEE Sustainable นี่เราก็เคยพูดในเรื่องนี้มาแล้วนะครับ ในครั้งนี้ก็เพิ่มในเรื่องของ Competitive ด้วย เพราะว่าทำไม TABEE ถึงต้อง Sustainable และ Competitive ก็เพราะว่า เรา ดำเนินการในเวทีสากล มีผู้เล่นที่อยู่ในเวทีสากลเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับก็ขณะนี้ก็ประมาณ 30-40 ประเทศหรือว่า economy นะครับ ครับก็ขอ เริ่มแรกก็คือว่า TABEE เนี่ย ในฐานะที่เป็นองค์กรที่ได้รับ ความยอมรับ ในเวทีสากล ทางด้าน Engineering Education เนี่ยนะครับว่าเป็นองค์กรที่ทำการ accredit หลักสูตรในประเทศไทย อันที่จริง TABEE เนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นที่รู้จักในเวทีสากลอาจจะมากกว่าในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งเราก็คิดว่า ในอีกไม่นานนี้ เราก็คงจะเป็นที่รู้จักในประเทศไทยมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตว่าใน ส่วนแรกเนี่ย ก็ขอจะปูพื้นโดยคร่าวๆก็อาจจะซ้ำกับวิทยากร สองท่านที่ได้พูดไปแล้วแต่ว่าก็ อาจจะมองในลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ หน่วยงานที่ทำการ accredit หลักสูตรวิศวกรรมเนี่ย แบ่ง การจัดองค์กรเนี่ยเป็นสองแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งก็คือว่า จัดองค์กรอยู่ในสภาวิศวกรหรือ หน่วยงานที่ทำทางด้านวิศวกรรม เป็น institution หรือเป็น council ก็แล้วแต่เนี่ยแล้วแต่ประเทศจะ จัดยังไง ตัวอย่างก็มีเช่นอันนี้เรียงตามลำดับอักษรนะครับไม่ได้เรียงตามลำดับความสำคัญอะไร ก็ Engineers Australia ก็เป็นสภาวิศวกรของออสเตรเลีย Engineers Canada ก็เป็นของแคนาดาแล้วก็มีฮ่องกงไอร์แลนด์มาเลเซียนิวซีแลนด์ ปากีสถานสิงคโปร์ แอฟริกาใต้ศรีลังกาไทยแล้วก็ อังกฤษนะครับ สหราชอาณาจักร หน่วยงานเหล่านี้ก็ยังมีอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าจบอยู่แค่นี้ก็ ในแบบที่หนึ่งนี่ก็คือว่าอยู่ในสภาวิศวกร เพราะฉะนั้นการ accredit หลักสูตรเนี่ยก็เป็นหน่วยหนึ่งของสภาวิศวกรของแต่ละประเทศ แน่นอนสภาวิศวกรของแต่ละประเทศก็จะมีอีกขาหนึ่งที่ทำการ ดูแลในเรื่องของ registration การขึ้นทะเบียนการประกอบอาชีพ ก็คือว่า สภาวิศวกรก็ทำหน้าที่2แบบก็คือว่า1 accredit หลักสูตรสำหรับผู้ที่ศึกษาก่อนที่จะเข้าประกอบอาชีพ พอจบการศึกษาแล้วเนี่ยก็ ดูแลในเรื่องของการประกอบอาชีพครับ นี่ก็เป็นแบบที่หนึ่งคือว่าจะทำหน้าที่สองแบบ คราวนี้เขาไปแบบที่สองแบบที่สองนี่เป็นหน่วยงานแยกอิสระ ในเรื่องการศึกษาอย่างเดียวคือเป็น Board of Accreditation ตัวอย่างของหน่วยงาน ในประเทศต่างๆก็มีเช่น จีนนะครับ อินเดีย ญี่ปุ่น เปรู รัสเซีย เกาหลี ไต้หวัน ตุรกี แล้วก็เอเบของสหรัฐ หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยจะแยกออกมาเป็น National Board of Accreditation ต่างหากจากการประกอบอาชีพ คือไม่เกี่ยวกันกับการประกอบอาชีพ อันที่จริงแล้วเนี่ยต้นแบบของหน่วยงานที่อยู่ในลักษณะนี้ก็มาจาก ABET ของสหรัฐนั่นเอง ที่เป็น Accreditation Board of Engineering and Technology นะครับ ประเทศอื่นๆ เช่นญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอะไรเนี่ยก็ลอกเลียนแบบอันนี้มานะครับ แต่ในประเทศไทยเนี่ยเราใช้ตามแบบที่หนึ่ง แต่ว่าทั้งสองแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบที่อยู่ในสภาวิศวกร หรือแบบที่เป็น Accreditation Board อิสระเนี่ย ก็มีสิ่งที่คล้ายคลึงกันหรือเหมือนกันเนี่ยอยู่3เรื่องก็คือ1ต้องเป็นหน่วยงานที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ อันนี้เป็นข้อกำหนดที่สำคัญ 2ก็คือว่าเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้แสวงกำไร คือไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อ แสวงกำไรจากการ accredit หลักสูตร 3ก็คือว่ามีอิสระในการ ดำเนินการโดยเฉพาะในเรื่องของการตัดสินใจ ในการรับรองหรือไม่รับรองหลักสูตรนะครับ ก็สามลักษณะนี้เป็นลักษณะที่สำคัญของหน่วยงานที่ทำการ accredit หลักสูตรใน ไม่ว่าจะเป็นแบบที่1หรือแบบที่2นี้ในโลกนี้เมื่อกี้อาจารย์ สริเตชกับอาจารย์ปิยบุตรก็ได้พูดไปแล้ว ผมก็คงไม่ลงรายละเอียดมากนะก็คือว่า จะมีหน่วยงานที่ทำเรื่องของ Engineering Education Association เนี่ยอยู่2หน่วยงานหลักๆก็คือว่า IEA นะครับเป็น International Engineering Alliance ก็เป็น หน่วยงานที่ครอบคลุมเรียกว่า ทุกทวีปในโลกนี้นะครับ ประเทศต่างๆที่อยู่ในทวีปต่างๆในโลกนี้ยกเว้นยุโรป จะอยู่ใน umbrella หรือว่าร่มของ IEA ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แอฟริกาเอเชียออสเตรเลีย ก็ยกเว้นยุโรปก็จะอยู่ใน umbrella ของ IEA หรือ International Engineering Alliance อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่ม ENAE นะครับ European Network for Accreditation of Engineering Education อันนี้ก็จะมีสมาชิกเมื่อกี้อาจารย์ปิยบุตรก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็มีข้อตกลงก็คือ EURES EURES ก็เป็น European Standard ของ IEA ก็เป็น Washington Accord อันนี้หมายถึงในระดับของ Engineering นะครับ โดยสรุปก็คือว่าสองกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วสองกลุ่มนี้ก็มีข้อตกลงร่วมกันในเรื่องของ best practice ในการทำ accreditation ก็คือว่าสองกลุ่มนี้ก็ทำการ accredit หลักสูตรวิศวกรรมเนี่ย ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันสอดคล้องกันแล้วก็ในอนาคตก็คงจะมีการ รับรองซึ่งกันและกันในนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ ทางอาจารย์ทวีเดชกับอาจารย์ปิยบุตรก็ได้พูดถึง WFEO ก็คือ World Federation of Engineering Organization ซึ่งมี member กว่าร้อย ประเทศเนี่ย ตรงนี้ก็ เป็นองค์กรที่ใหญ่ภายใต้ยูเนสโก แต่ก็ไม่ได้ทำการ accredit หรือว่าเป็นสมาพันธ์ในเรื่องของ accreditation เท่าไหร่นักแต่ว่า จะดูแลในเรื่องของ ข้อกำหนด ความเหมาะสมของการพัฒนาบุคลากรสำหรับอนาคต ก็ภายใต้ Sustainable Development Goal ของ UNESCO นะครับ IEA กับ WFEO ก็กำลังพัฒนาในเรื่องของ สิ่งที่ ผู้สำเร็จการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ในอนาคตเนี่ย จะพึงมีหรือว่าความสามารถที่เขาควรจะมี ก็อาจจะใช้คำกว้างๆว่า graduate attributes ก็คือคุณลักษณะ ของบัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์ที่ต้องการในอนาคต นี้ก็กำลังพัฒนาอยู่ก็มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของ Modern Technology ทางด้าน IT เป็นต้นเนี่ย อันนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ย <coughs> TABEE ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่า จะต้องเป็นหน่วยงาน accreditation ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ก็คือว่า TABEE ต้องเป็น organization ที่เป็น non-profit non-governmental แล้วก็ independent organization ซึ่ง อยู่ในสภาวิศวกร เป็นหน่วยงานอยู่ในสภาวิศวกร อันนี้ก็เป็น 3 ข้อเรียกร้องหรือว่าข้อกำหนดที่มีตอนต้นนะที่พี่ได้กล่าวถึงก็คือว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ทำ accreditation เนี่ยจะต้องเป็น non-profit คือไม่ใช่แสวงกำไรสองก็คือ non-governmental คือไม่ใช่หน่วยงานของรัฐแล้วสามก็คือว่าอิสระ ไม่ ต้องไม่มี influence หรือว่าอิทธิพลหรือก็ ครอบงำจากภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาเรียกร้องว่าต้องเป็น non governmental ก็คือว่าไม่ต้องการให้ มีอิทธิพลจากภายนอกมาในเรื่องของการรับรองหลักสูตร อยากให้เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นในแง่ของ vision เนี่ยก็คือว่า TABEE ก็จำเป็นจะต้องเป็น world class accreditation agency เพราะว่าในเมื่อเราจะเข้าไปอยู่ในสมาพันธ์ซึ่ง เป็น World Organization เนี่ย เราก็ต้อง comply กับ standard ของหน่วยงานเหล่านั้น ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยก็ต้องเทียบเท่า แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสมาชิกอื่น เพราะฉะนั้นในการทำงานของเราทุกอย่างเนี่ยสมาชิกอื่นที่อยู่ใน Washington Accord เนี่ย ต้องเข้ามารับรู้แล้วก็สังเกตการแล้วก็ เห็นชอบ หมายว่าเห็นชอบในแง่ของว่าเห็นด้วยว่า มีการทำงานที่เทียบเท่ากันอยู่นะครับ ให้เหมือนกันนะคงไม่ใช่นะครับ mission ของเราก็คือ Accredit University หรือ Technical Institution Programs ใน Discipline สอง Discipline ก็คือ Engineering กับ Engineering Technology ในระดับขณะนี้ก็คือระดับของ ปริญญาตรี แต่ในอนาคตนั่นก็คือว่า ก็อาจจะรวมไปถึงปริญญาโท ซึ่งเป็น professional degree ไม่ใช่ปริญญาโทที่เป็น research degree นะครับ เป็น professional degree ก็คือว่าโดยสรุปก็คือว่า TABEE เนี่ยจะทำการรับรองหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์ หรือว่า วิศวกรรมศาสตร์ปฏิบัติ ก็คือ Engineering Technology เนี่ย ในระดับปริญญาตรี และในอนาคตก็อาจจะรวมถึงปริญญาโท ซึ่งเป็นหลักสูตร Professional ด้วย ปัญหาในเรื่อง sustainability เนี่ยก็มีการถกเถียงกันมากในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีหลาย คนก็แสดงความห่วงใยในเรื่องนี้ ซึ่งผมก็ได้รวบรวม ประเด็นต่างๆที่ TABEE จะต้องมีเพื่อจะ ให้เป็นองค์กรที่สามารถดำเนินการได้โดย มีความต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนเนี่ย ก็ได้สัก8ประเด็นอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่า8ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่ TABEE จะต้อง แก้ไขแล้วก็พัฒนาให้เกิดความยั่งยืนขึ้น อันแรกก็คือต้อง สามารถดำเนินการ accredit ได้โดยอิสระ คือไม่มีอิทธิพลจากภายนอกมากำกับ อันที่สองก็คือว่า ต้องสามารถที่จะดำเนินการโดยมีความต่อเนื่องได้ในสภาวิศวกร อันนี้ ก็เนื่องจากว่าเราอยู่ในกรอบของพรบ วิศวกรซึ่ง มีการ เรียกว่าเปลี่ยน คณะกรรมการของสภาเนี่ย เป็นทุกระยะเพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยเนื่องจาก TABEE เป็น อนุกรรมการหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะมองว่ามันอาจจะไม่มีความต่อเนื่องได้ นะครับ อันที่สามก็คือ ต้องเป็น อะไรการทำงานที่ relevant กับการประกอบอาชีพวิศวกรรมในประเทศและในเวทีสากลนะครับ ประเด็นที่สี่ก็คือว่า ต้องเป็นหน่วยงานที่ได้รับความยอมรับ แล้วก็เป็นหน่วยงานที่ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยหรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและเกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามา ร่วม ไม่ว่าจะลักษณะใดลักษณะหนึ่งเนี่ย โดย สมัครใจคือไม่ได้เป็นการบังคับว่าต้องให้เข้ามาร่วม ก็ต้องเป็นหน่วยงานที่เข้ามาร่วมโดยสมัครใจเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย TABEE ก็จะเป็นหน่วยงานที่ sustainable หรือว่ามีความยั่งยืน อันที่5นี้ก็สำคัญสำหรับองค์กรประเภทนี้ที่ไม่แสวงกำไรแล้วก็ อยู่ได้ด้วย เรียกว่ารายได้ซึ่ง มาจากข้อ 6 ก็คือว่าเป็น self financing organization ก็เป็นหน่วยงานที่เลี้ยงตัวเอง โดย operating on cost recovery basis ก็คือว่าแค่ เก็บค่าธรรมเนียมค่าดำเนินการเนี่ย เท่าที่จำเป็นสำหรับการดำเนินการเท่านั้นคือเป็น direct cost ไม่ได้เป็นการรวมกำไรหรือว่า รายได้อื่นใดเข้าไปในการทำ accreditation เพราะฉะนั้นข้อ 5 ก็คือว่า TABEE เนี่ยต้องเป็นหน่วยงานที่ เป็น lean organization ต้อง มี เจ้าหน้าที่หรือผู้ทำงานเนี่ยประจำเนี่ย จำนวนน้อยเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ข้อ 7 ก็คือว่า ต้องสามารถที่จะ ระดมทุนมาเพื่อ สร้างขีดความสามารถของตัวเองเพราะว่าเราไม่ได้รับงบประมาณจากที่ใดทั้งสิ้นนะครับเป็นหน่วยงานที่เป็น self supporting หรือ self financing organization ข้อ 8 ก็คือว่าต้องมีความโปร่งใสแล้วก็มีความรับผิดชอบ ต่อ หน่วยงานก็คือสภาวิศวกรและสังคม อย่างที่ท่านประธานทาบี้ได้รายงานไป เป็นระยะระยะนั่นก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราก็สามารถจะ เป็นหน่วยงานที่โปร่งใสนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้คนอื่นเข้ามาตรวจสอบได้ตลอด คราวนี้ในเรื่องของ ประเด็น1กับ2เนี่ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจากการ ประชุมครั้งก่อนนั้นจนถึงครั้งนี้เนี่ย ก็ได้มีการแก้ปัญหาไปแล้วในภายในของสภาวิศวกรเอง ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการให้เป็นระบบต่อไปคือว่าโดยประเด็นทั้งสองเนี้ยคือใน มุมมองผมก็คือว่าได้มีการแก้ปัญหาภายในแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่เราจะหยิบยกขึ้นมาอีก ก็ถือว่าประเด็น1 2น่ะ หมดปัญหาแล้วแต่ว่าอยู่ในช่วงดำเนินการเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม ประเด็นที่3นะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากว่าทำไงเราถึงจะ relevant กับ profession หรือ engineering profession ในประเทศเรา และในเวทีสากล อันนี้มันก็ต้องมี ไม่ใช่สภาวิศวกรจะ นั่งเทียนแล้วก็กำหนดข้อกำหนดต่างๆมาตรฐานต่างๆว่าให้คนอื่นทำอย่างนี้อย่างนั้น เราก็ต้องมี input จากผู้ที่ประกอบอาชีพวิศวกรรมจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เชิญ บริษัทหรือหน่วยงานที่ทำทางด้าน Engineering ที่ใหญ่ๆในประเทศเนี่ยเข้ามาเป็น Industrial Advisory Board อันนี้ได้ดำเนินการแล้วแล้วก็จะได้มีการประชุม ภายในเดือนนี้เป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้น ตรงนี้เรียกว่า เราก็หวังว่าไอ้ input ที่ได้จากบอร์ดเหล่านี้ หมายถึงว่าได้จากสมาชิกของบอร์ดนี้ รวมทั้งข้อกำหนด จากต่างประเทศด้วยเนี่ย จะเป็น input ที่นำมากำหนดเป็นมาตรฐานและเกณฑ์ที่ TABEE ใช้ในการ accredit หลักสูตร คือเราก็ต้องการให้การสอนวิศวกรรมเนี่ยมัน relevant หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพวิศวกรรม ในอนาคต คือไม่ใช่ในอดีตนะครับในอนาคตก็ต้องมี input จากหน่วยงานที่สำคัญขณะนี้ที่เชิญมาก็จะมีเช่นบริษัทปูนซีเมนต์ไทย ปตท. การไฟฟ้าฝ่ายผลิตปตท.สผ.แล้วในอนาคตก็คงจะมีเพิ่มอาจจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงเป็น บริษัทอุตสาหกรรมปิโตรเคมีใหญ่ๆอะไรต่างๆเนี่ยทำไมถึงว่า ลงที่บริษัทใหญ่ๆก่อนก็เพราะว่าเป็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าประเด็นหนึ่ง แล้วก็มีวิศวกรหลากหลายสาขาที่ทำงานอยู่ ในองค์กรเหล่านี้นะครับ ก็ input จากหน่วยงาน คือ Industrial Advisory Board เนี่ยก็จะเป็น input ที่สำคัญในการที่จะนำมากำหนด ข้อกำหนดหรือ Graduate Attribute ของวิศวกรไทยนะครับ ประเด็นที่ 4 นะครับ ก็คือว่าในเรื่องของ ในส่วนนี้เนี่ย TABEE ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อ จาก หน่วยงานใหญ่ๆที่เข้ามาเป็น Industrial Advisory Board ของเราเนี่ยในการที่จะอนุญาต ให้วิศวกรของเขา ได้สมัครใจหรือว่าอาสาสมัครเข้ามาเป็น PEV หรือ Program Evaluator เพราะว่าในการที่จะไปตรวจ ประเมินหลักสูตรเนี่ย หรือไปตรวจประเมินรับรองหลักสูตรเนี่ย เราจะมีกรรมการ3คนนะครับอันนี้ก็อาจารย์สฤษดิ์เดชก็คงจะพูดไปแล้วกรรมการ3คนนี้จะต้องประกอบด้วย ผู้ที่เป็นอาจารย์สอนหรือมาจาก สถาบันการศึกษา และต้องมีผู้ที่เป็น ผู้ประกอบอาชีพวิศวกรรมจริงๆที่ประกอบอาชีพจริงๆแล้วก็อยู่ในวงการวิศวกรรมที่จะมองเห็นว่าการศึกษาเนี่ยควรจะประกอบด้วยอะไรบ้างที่จะเป็นพื้นฐานในการให้ นักเรียน ใน วิชาวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยต้องศึกษาเพื่อจะมีความพร้อมในการประกอบอาชีพ บริษัทใหญ่เหล่านี้เนี่ย <coughs> ก็ยินดีที่จะให้ วิศวกรของตัวเองเนี่ย เข้ามาเป็น PEV หรือผู้ตรวจประเมินนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ คิดว่ามีจำนวนเพียงพอที่จะ ตรวจประเมินหลักสูตรในช่วง ที่จะมาถึงเนี่ยคือขณะนี้ TABEE ได้ accredit ไปแล้วเนี่ย7หลักสูตรด้วยกัน แล้วก็มีผู้สมัครเข้ามาอีก11หลักสูตรณขณะนี้นะครับแต่ว่าจะผ่าน เข้าไปประเมินสักกี่หลักสูตรเดี๋ยวก็คงจะ รับทราบกันทีหลังนะครับ ในการที่จะให้ มีการตรวจรับรองหลักสูตรเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมี PEV หรือผู้ตรวจประเมินเนี่ยที่มีศักยภาพแล้วก็มี มุมมอง รอบด้าน ตรงนี้การตรวจประเมินเนี่ย TABEE เองก็กำลังที่จะพยายาม ยกระดับความพร้อมของผู้ตรวจประเมินนี้ให้สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ท่านแต่ละท่านเนี่ยก็มีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วในเรื่องของ PEV นี้ก็ต้อง มีการตรวจประเมินให้ สอดคล้องกับ งานที่ได้ คือการตรวจประเมินไม่ใช่เป็นการจับผิดเท่ากับว่าเป็นการดู จากสายตาของบุคคลที่3หรือว่า third party เนี่ยว่าหลักสูตรที่ทำการ สอนนักเรียนเนี่ย มีข้อดีและ ข้อที่ควรจะปรับปรุงอย่างไรคือแต่ว่าไม่ได้เป็นการจับผิด เราทำในแง่ของกัลยาณมิตรแล้วก็ทำตามแบบที่เป็น international practice เพราะฉะนั้นจึงตรงนี้เนี่ยเราก็มีโปรแกรมที่จะพัฒนาผู้ตรวจประเมิน ในเรื่องของมุมมองในการตรวจประเมินเนี่ย หลายแบบ ที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้ก็มีการตกลงกับ ABET แล้วอย่างเป็นรูปธรรมว่าจะส่งผู้ตรวจประเมินของเราเนี่ยจำนวนหนึ่งไปรับการ ฝึกอบรม ที่ ABET บังเอิญ ข้อตกลงเนี้ยเราควรจะส่งไปเมื่อพฤษภาคมที่แล้ว แต่เนื่องด้วยเกิดโควิดขึ้นเนี่ยก็เลยต้อง เลื่อน อาจจะเป็นปีหน้าหรือว่า อีก2 ปีข้างหน้าก็แล้วแต่ อีกหน่วยหนึ่งก็คือไต้หวันนะครับ ไต้หวันเราก็จะส่งคนไป ฝึกอบรมที่นั่นเหมือนกันนะครับ ในอีก2ประเด็นประเด็นที่6อันนี้ ยังไม่ได้มีการ ดำเนินการที่สอดคล้องคือว่าเรายังไม่สามารถจะมี cost recovery ได้เพราะว่าเรายังมีโปรแกรมจำนวนน้อยไปที่จะเข้า รับการประเมินนะครับเพราะนั้น cost recovery เนี่ยยังไม่เกิดเราก็ต้องใช้งบประมาณของสภาวิศวกรไปก่อน ประเด็นที่7นี่ก็กำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการประเด็นที่8นี่ก็ทางสภาวิศวกรก็กำลัง ที่จะ ดำเนินการนะครับ Status ของ TABEE ขณะนี้ก็คือว่า เป็นหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับจาก Washington Accord เป็นหน่วยงานที่กระทรวง อว.ได้พิจารณาว่าก็เป็นหน่วย accreditation หนึ่ง ที่ยอมให้มีได้นะครับ แล้วก็อันที่3ก็คือว่าได้รับความยอมรับจากอุตสาหกรรมโดยทั่วไปณขณะนี้นะครับ แล้วก็ อันที่4นะครับ เราก็ ให้ อะไรมหาวิทยาลัยเนี่ย ได้มีกระจกที่ส่องให้ดูว่าโปรแกรม ของตัวเองนี่เป็นยังไง แล้วก็ Continuous Quality Improvement System เนี่ยจะเป็นยังไง อันที่ 5 ก็คือว่าช่วยให้สภาเนี่ย มีการ ขึ้นทะเบียนแล้วก็ดูแลการประกอบอาชีพให้ดีขึ้น นะครับ โดยสรุปเนี่ย TABEE ก็ มี เรียกว่าโอกาสนะครับใช้คำว่าโอกาสกันที่จะ เป็นหน่วยงานที่ยั่งยืนและ competitive ได้สำหรับการ accredit ในเวทีสากล คราวนี้ใน part ที่2เนี่ย ก็มี ความ ลังเลอยู่ว่าจะ accredit กับ TABEE ดีหรือว่าจะ accredit กับหน่วยงานที่เป็น international organization ในประเทศอื่นดี อันนี้ในความเห็นผมเนี่ย ก็เห็น ว่า ไม่ว่าหลักสูตรเนี่ยจะ accredit กับใครเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นขอให้ accredit เท่านั้นเองคือขอให้รับการ accredit เพราะว่าหลักสูตรที่ไม่ได้รับการ accredit เนี่ย จะเป็นหลักสูตรที่ เสียเปรียบในอนาคตเพราะว่าการจ้างงานก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย อาจจะมีข้อด้อยอาจารย์ปิยบุตรก็ได้กล่าวถึงข้อดีในการรับการ accredit ไปแล้วนะครับ วันนี้ มันก็มีตัวอย่างตรงนี้ก็ตัวอย่างว่ามีหลายประเทศที่คล้ายๆกับอนุญาตให้หลักสูตรเนี่ย accredit กับสถาบันภายในก็ได้กับสถาบัน ต่างประเทศก็ได้นะครับ ก็มีหลายหลักสูตรที่ทำการ accredit โดยสถาบัน ต่างประเทศ แล้วก็มีปัญหาว่า เมื่อ ทำการ accredit กับ หน่วยงานที่เป็นของประเทศหนึ่งเนี่ย มันก็มักจะต้อง comply กับข้อกำหนดการศึกษาของประเทศเจ้าของสถาบันนั้น นะครับซึ่งอาจจะไม่ตรงหรืออาจจะตรงกับของประเทศตัวเองก็ได้ คือผมว่าประเด็นหลักเนี่ย ไม่ใช่ว่า หลักสูตรไหน accredit กับหน่วยงานไหนเนี่ย จะดีกว่าอีกหลักสูตรหนึ่ง ที่ได้รับการ accredit จากสถาบันอีกสถาบันหนึ่งในต่างในประเทศอื่นเนี่ย แต่มันขึ้นอยู่กับว่า หลักสูตรนั้นเนี่ยมี ระบบของการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ที่สำคัญก็คือว่า accreditation เนี่ยไม่ใช่ ranking system อันนี้ชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่ ranking system แต่เป็นหน่วยเป็นการ ประเมินว่าหลักสูตร comply กับ standard ที่กำหนดไว้หรือไม่ ก็อันนี้โดยสรุปก็คือว่าการที่จะ เลือก ทำ accreditation กับสถาบันใดในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับว่า ควรจะต้อง มีการ accredit หลักสูตรนั้นมิฉะนั้นแล้วผู้เรียนเนี่ยจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากเพราะว่าเมื่อจบแล้วเนี่ยโอกาสเขาจะน้อยลง แม้แต่ บริษัทภายในประเทศเนี่ย ในอนาคตบางบริษัทก็อาจจะรับเฉพาะผู้ที่จบจากหลักสูตรที่ได้รับการ accredit เท่านั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากผมขอ สรุปว่า ข้อสำคัญก็คือว่าไม่ว่าจะ รับการ accredit จากหน่วยงานในประเทศ หรือหน่วยงานในต่างประเทศถ้าหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ย ได้รับความยอมรับซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยก็ถือว่า accreditation เนี่ย เทียบเคียงกันได้นะครับ ความสำคัญอยู่ที่ว่า ต้องขอ accreditation จากที่ใดที่หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น international organization หรือว่า national organization ก็ขอจบการบรรยายแค่นี้ครับขอบคุณครับ